ทางนั้นโรงเรียนทางนี้มีอยู่บ่ทันสุขักกำลังเป็น
ฮะมันก็บ่บ่อยากเลยฮะ
มันเหลืองเอาไปว่าตอน
เอาสบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมากินตำบักหุ่งชุ่มเนาะแบบบ้านๆมายามบ้านก็มีชุ่มพี่น้องชุ่มตำบักหุ่งบ่แม่นชุ่มต้มเป็ดต้มไก่
พี่น้องมายามกินลำหุ่งแล้วต้อนรับพี่น้อง
ตำบักหุ่งมาต้อนรับพี่น้อง
กินเจตามห้องกินไก่
รถเอาความเห็ดตุ้ม
สำหรับสบายดีพี่น้องอีกเทื่อ
สบายดี ข้าว
กินข้าวกิน
หัวมากกัน
ตำหุ่ง
แซ่บคือหยังเลยติ
แซ่บเลย
เป็นคลิปคลิปที่ช่องเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็ย่องกินเอาจังไงผู้ตำบ่ตำให้กิน
บ้านนอกแหละนี่
อืม
มีทั้งสัตว์ป่าพร้อม
อาหารแบบเล่าๆนี่แกงไม้นี่ตำหุ่งนี่
นี่สัตว์ป่าถือตีนบุปบ
จัดป่า
แกงหน่อไม้เหรอ
ตำบักหุ่ง อันผู้ผู้นี้เจ็บกระเพาะเพิ่นว่ากินตำบักหุ่งเจ้าว่าเช้าเช้าอยู่บ่พี่น้อง
ถามมึงไง
ครับเพิ่นแน่เราว่าอืมเพิ่นมาเอาปลาเมื่อปิ้งมีเช้านี่เพิ่นว่าช่องโตปิ้งบ่หรือต้ม
กินตำหุ่งเช้าบ่เจ็บ
คือบ่ปิ้งปลาคอมาจับ
อยู่ในตู้เย็น
เช้า
ไว้เมื่อก็ต้มแจ่วดึก
เช้ากว่าเก่าบ่หรือเช้าอะไร
ปิ้งปลาในตู้เย็น
เช้า เพิ่มแล้วนี่
เช้าเพิ่มเราอะ
มันตัวหนึ่ง
มาพี่น้องมากินตำ
เพิ่มแล้วนี่
ตำบักหุ่งตอนบ่ายเนาะเพราะว่ากินข้าวแล้วไปแล้วยกหนึ่งเนาะพี่น้องอันนี้มันกินชมนะว่าแล้วก็ได้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็ย่างอยู่นะ ถ้าอยากกินแกงหน่อไม้ก็กินได้
อาหารเพียง
ใบบุญยม
ใบบักยม น้องเอ้ยกินตำบักหุ่งใบบักยมรอมึงเด้อ
อาหารปลอดสารพิษ
แต่ก็มากินผักอีเลิศกินอิหยัง ผักกาดเนาะ กะหล่ำ
ผักธรรมชาติ
นี่บ่มีเลยกินใบบักยมกินแบบแบ้ <laughs> กินลองเบิ่งพี่น้องแซ่บอยู่
อาหารบ้านนอกนี่นะ บ่คืออาหารในเมืองได้
โอ้ยแต่ก่อนตำเมียงก็กินกับใบบักยมนี่แหละก็แซ่บ
พักแบบบ้านนอกบ้านนอกวะ
อืมกินแบบแบ้แบ้เลยพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่มากินกับแบบขาว
<laughs> ทีมงานลงถ่านได้ทางนี้ก็ มีแต่คนที่ จะจ่อยก็ลงถ่านพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานี่หาเงินยาก เผาถ่านคือกันคือกันก็บ่ไว้บ่ไว้กับเผาถ่าน อยู่ทางนี้แค่แน่ยังได้ขายแน่อยู่ทางพุ่นยังบ่ทันได้ขายจักเทื่อ
ท่านนี่ควันออกกับรถ
ทางนี้บ่คันออกกะคือว่าขายง่ายกว่าอยู่ทางบ้านแน่ถ่านก็ได้
พอบ่ทันกัน
ฉันแก่มาเลยน้ำล้างรถ
คนลงถ่านนี่ชงก็สิขาด
เป็นนิการลงทานได้
ไอ้เจียวส่งขากลงถ่านนี่เหรอ
ๆ
เปื้อน
ต้องบ่ทันมีค่ะ
นี่เอาคำบางใหญ่ๆแห้งแซ่บ
อ่ะคำบักใหญ่ๆอืม <laughs> พอแล้วคำบักใหญ่
เยอะเยอะ
ๆ อยู่ตูบคือเก่าอยู่บังคับน้อยคือเก่ากินตำหุ่งกันได้
เริ่ม หนักเริ่มใหญ่แล้วผมทำหน่อย
ยังบ่มีเงินเด็ดตูบอ่ะ
<laughs>
มาแบบธรรมชาติเด้
เฮ็ดตูบแล้วบัดลงวัดจ้าพี่น้องเอ้ยลงถวายวัด
ติดคักลายมันบ่ฮ้อน อยู่ไปน้ำผมไม้นี่มันเย็นได้
<laughs> เออเย็นนี่แหละ คิดว่าเฮาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะเช่เขาห่มมีแห้ง
โย อย่างทางนี่บ้านกูคมมันเย็นจ้อยโดด
เออ
นี่กันแล้วอยู่บ้านแล้วมันฮ้อนเป็นบอกเขาในเรือน
เออ
แล้วเปิดพัดลมใจ
เครื่องไฟไปอีก
เปิดไฟไปอีก
เออ <laughs> เอาถ่านมาจ่ายค่าไฟอีกแล้ว
นี่ก็แนมอยู่น้ำผมใหม่ลมพัดวีวี
เออ มีแต่ลูก มีแต่ลูกแม่เดียวนี่กันนี่ลูก ลูกไผ่ลูกเคยลูกชายลูกสาว ยังบ่ทันมาครบคันมาครบนั่นเรือทิมฟุตบอลเลย
เตียงอยู่บ่พ่อบ่
ยังบ่ทันมาเตียงน้อยโพด ลูกหลานไหนซะนั่น
ท่วมแล้วท่วมหัวพ่อแม่ไปแล้ว
อื้อเผือกคือกินหลายแท้มื้อนี้
นี่มะเผือกนี่มา แม่น้องวิเพิ่นอันนำมาให้เนาะ
บ่แม่นหมาบักเผือก
เผือกมันมาหมักเผือกเพิ่นพอแล้วอ่ะ หมักเผือกคือมามาคือหมักเผือก เมื่อกระแลนน้ำแต่ก่อนนั้นไทยมากระแลนเต้นดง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 ใช่
อืมคือกันนี่คิดเรื่องมันไฟกว่า
มันก็ยันประตูมาใส่แล้วแหละ
หากระเป็นมุมเมื่อเผามัน
เอากินข้าวแล้วกะ ยันมาเบิ่งอีกทางนี้เพิ่นกิน
นี่ลูกแม่งกะซีมแล้ว
เพิ่นกินข้าวแล้ว
มาเด้อ
อ้าตัวนักแข่งแอว
อันนี้เราเราเราตอกหรือว่าเราจะเห็นไม่เห็นยังเนาะ
มาแต่แม่งกะซีมาเบิ่งดูแม่งกะซีเนี่ยเป็นหน้าตาจังได
เฮ็ด เรามาเฮ็ดตุ้มกุ้ง
เออ
โอ้
อยากเห็นเด้เนาะ
เอา ถ่ายบ่
ห้องยาง
เออ เออมีอยู่เนาะอันน่ะพี่น้องพูดมาไกลๆ
เรือขอ
มาถ่ายใกล้ๆแน่
โอ้
มันบ่ลงเนาะ
โอ้ยมันตีนมัน
เกือบไม่ชื่อข้าพันเมื่อขายข้าพันเลยกินเรา
มักชายเพิ่น เพิ่นมาแต่เอาแมง
มันบ่คือจีนเรา
มาแต่เอาแมงคาม
มันเมื่อบัดมืดพ้นพ้นพ้นตกค่าไอ้รถละช่อช่อ
โอ้หลายเติบ
ได้อีดอกสิบประตู
ใช่เบิ่งนี่ อ่าบ่ โอ้พี่น้องบ่เห็นซ้ำ
จับออกมาดีแน่
ทางพี่น้องมันครบนี่ก็ให้งะ
อืมแม่งนี่ก็จะครบ
เออ เออก็โก้ยตีนมันครบ
มันกออย่างนั้นวะ
เห็นอยู่ในโทรทัศน์เขาเจ้าชนกัน
เอา
จน
เฮ็ดดูเฮ็ดเฮ็ด
โอ้
ของกลาง
ชนกันดูใส่ภาพออกไป
ป่น
แล้วตัวแม่มันใช้โกนไม้ไว้
โอ
จอนี่นี่ผลไม้ปลา
้เพิ่นบ่ได้มาพี่พวกไม่ได้น่ะ
เออ ไม่อันป้องหนึ่งนี่
หมากผีพวน
ป้องหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดได้ประมาณ
เออกูงานการศึกษา
จักอัน
นานามาทายเอาแน่ของธรรมชาตินี่หมากผีพวน
น่ะ
สาม
เบิดแล้ว
ฮะ
ยัง
โอ้ย
กกในใจนี่
กบ
มันไม่หวน
หัวหน้าไปแถมมาล่างไปแถม
ปลาตัว
เออพี่
อันนี้
ว่าสิลงนะ สงสาสม
หมากผีพวน
มักพี่พวนนี่บ่พี่น้องมันว่าอมลึดอมลึดนะ
เออนี่แหละนี่แหละ
อ่า
หมดอุ้มเล็ด
มักพี่พวนเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำแล้วสิพาพี่น้อง ไปเบิ่งหมากค่ายเข่าไปเอามาค่ายเข่าคลิปหน้าเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้า สิพาไปเอามาค่ายเข่าเนาะอันนี้มาขี้พ่นน้องชายเพิ่นเอามา
เงาะปลา พาไปเอามาเงาะปลาเหรอ
กินกับข้าวให้มันดูหั่น
โอ้ยบ่ได้มันฉบ
จับ จับ
<laughs> ชมบ่
เบิดผัวเนี่ย
โอ้ย
ได้กินกับข้าวก็เป็นหยัง
น้ำหน้าเฮาเด้ในกกชาติน่ะ ดกดก
โอ้ยเหียนแต่เนาะ
เมื่อวานคือหมักนะ
มันบ่งามมันเบิดอ่ะ
พวกมาใกล้เขามันได้พวกคือไปเอากาแฟเลี้ยง
หวาน
นั่งคัดตมาทั้งที่เนาะกินข้าวอันนี้ก็ได้
นั่นเด้เนาะ
จะทำหย่อนจ้ะเหรอ
เป็นหยัง
จม
ต้มหมักเนี่ยมันบ่คือหมัก
โอ้ยหมดเสียไหนคือใกล้เข่าได้
ข้าวหลอดหรอก
มาใกล้เขาไปเอากาแฟเลี้ยงนั่นเนาะอุ้มจำของจำของ
โอ้ยคือเพชรคือตำกังเว้นแต่เนาะนี่
นี่เมืองมังเดี๋ยวมองมองแล้วไปแซ่บขึ้นมาค่ายขาว
เพชรเราก็เจ้าน่ะ
บ่แซ่บได้ บ่ทอมักหลอดทำได้
เออบักหลอดหวาน มักหลอดนะ
หมกหลอดหมกหลอดน้อยแซ่บเนาะหมกหลอด
ผู้ได้กินเลยเนาะ
มักหลอดนั่นตั้งหน้าโรงเรียนป้าโต
ยังบ่ดับดอก
เนาะใหญ่
ไอ้แม่ชูไปเก็บน่ะ
ยังสิดับน่ะเครื่องบ่ตาย
อยากอยู่ได้เฮา
เนี่ยไปเก็บของเขาใครจะไปเอา
เครื่องบ่ตายมันเป็นเพียงที่
แม่ไป
เบิด
มาเลย แม่นป่วย
อยู่บ้านเฮานี่สิมีหมาก ผลไม้ป่าคือหมากหลอดหมากไข่เขาเนาะ
อย่าเอาเก็บก่อนทอดเข้าไปกว่า
แล้วก็หมาก
ไปอยู่ ไปน้ำเดี๋ยว
หมากหยังก็เป็นเครื่องหมากมวยเนาะก็กินได้
พอดี
โอ้ก็หลายเนาะ
ใจ
ที่ว่ากินได้
ไปหมออยู่เอื้อนได้มันสิค่ำ
มันจะเบิดเบาะไปหลายๆคน
แต่ข้าก็หลาย
ไปกินมาข้าเขา
กินไก่ขาวได้สิที่เรามาขาย
มันยังแช่
อืมมันสิเอาที่รอ
อ่าบ่เป็นหยังอาจิรอ
แม่ไอ้ไว้กับบ่มีรถขี่
ธุรกิจไขมัน
ได้ไว้กี่เฮาก็ได้
ฝนตก
<laughs>
อ้าอีดำมาเลย
เฮารถมาพอกัน ก็ทางนั้นโรงเรียนทางนี้มีอยู่บ่ทันสุขักกำลังเป็น
ฮะมันก็บ่รถบ่อยากเลยฮะ
มันเหลืองเอาไปว่าตอนนั้นเหลือง
ใช่ใช่ครับ
บ่เริ่มบ่จ้ะ
บ่ล่นบ่หลอด
ม่วนเป็นม่วนเลยพี่น้องเอ้ย เออหลายคนหลายเว้าเนาะ
คิดได้บ่ล่นบ่หลอดได้บ่แม่นบ่ล่นบ่ยัง
เออ <laughs>
อือหือเหรอบ่เริ่มบ่ละ
มะขามมันนี่ก็ อัน ปีนั้นทางเนาะขึ้นมาจากกรุงเทพก็คนแปลนมักแปลนเนาะพี่น้องทางจนเบิดอันนี้คือสิมันลี่อยู่
นี่ตัวหนึ่ง
อันอีพ่อเป็นคนปลูกไว้ขึ้นมาก็มันหกก็เลยทางพันเอาพันเอา
ซ้ำจำกันเบิดได้จูดันเนาะ
มันมาทำ
นี่
รุ่น
อีแม่เขาว่า
เบิด ไอ้นี่นะ
ปลูกว่าซั่นเออ
ไอ้ว่าเห็ดต้นปลูก
นี่เหงาวางนี่กับนี่ต้น
เหลือสองสามต้นตัด จนใหญ่ได้ขมุย
ฮะต้นของหมูกับมึงตายคือกันอ่ะครับ
อืม ตัดมักทางป่าหรือตัดไปเบิด
บ่ใหญ่ได้แต่โตกันยังจนสิเฒ่า
เอ้ยก็บอกมาทางอ่ะ
ที่หวยผู้ถามใหญ่โธ่
<laughs>
เป็นแล้วมาคิดว่า
จ้างช้างช้างจิพันเบิดช้างหมดแล้ว
เออ
ยังเป็นตอนก็เก่า
อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็บ่าวไว้เป็นผู้ปลูกเองเนาะ กะพันออกแล้วเทื่อนึงเอาไปอ้อมชวนมันจนเบิด เกิดขึ้นมาใหม่ ไปปลูกมันก็ว่าสิได้ย้อนปลูกมันเนาะปลูกไปปลูกมาก็ เบิดไปซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เรื่องลงมา
น้ำมันอย่างไผ่ก็ หาชื่อมาใส่น้ำเนาะความอยากได้เนาะเพราะว่าบ่มีแนวเฮ็ดอยู่บ้านเฮา ปลูกความหวังก็ว่าสิพอได้เงินเนาะปลูกไปปลูกมาน้ำท่วมสวนมันก็เน่าเบิดเลย นี่คือพ่อของกำแพงเพิ่นมากินข้าวนำเพิ่นขึ้นมาจิรอไปขาย <laughs> หากับแม่แมงกะซีมาของเงินอันนี้มันเอาใจเนาะอันนี้มันเอาคูณมาซื้อของเพิ่นกะเพิ่นก็ไปตัดอันนี้น้ำกันไปตัดอันเย็บผ้าเนาะ <laughs> ตัดกี่ได้ <laughs> นี่ก็สร้างสร้างออกแบบส่งเสืออันนี้นะยิงยิงแขวกระจอยกระจอยนี่นะ <laughs> มาอยู่นำกันแล้วยิงแขวบ่เทือน <laughs> ออกแบบเสื้อผ้า
พากันแขวงามโพดเลยพากันยิงแขว
อืม แต่ก่อนก็อยู่โรงงานนี่ผ่าตัดผ่าอันนี้ออกมาเผาถ่าน <laughs> โควิดพี่น้อง
ตัดผานบ่ลุงเผาทานเนาะ
พวก เพราะว่าช่วงโควิดนี้คนลาวเฮานี่สิหลั่งเข้ามาหลาย
เป็นไหมครับได้นี่
เขามีแต่แน่บ่มีเลือดบ่มียาง
อ่าปลาคอปิ้งปลาคอเย็นๆกินกับตำบักหุ่ง
คือบ่อุ่นเนี่ย
ว่าจะกินก้อยปลาแท้ตื่น
ฮะ
ปิ้งปลาคอเย็นๆกินกับตำบักหุ่ง
อ่า
เรายิ่งใจ
ไม่ตอด
บ่ข้อมาใช้นั่น
แรงเล่นอีกจะหายอ่ะ
ก็ถึงนี่
นี่แกรังติดนี่ป้าใจอันนั้นทำ
อ่า
ไปเลยนะแม่เขาไปชมหลังหนอมคือคำ
มาเลย
<coughs>
หรือผู้กินกับท่านในญาติกันนี่
อ่าแม่นหั้นแหละใจเย็นๆคือนอนบ่ไกลพี่น้อง
ไปใช่
ไปช่วงไหน
สูงโคก
ฮะสมกบ
คกคก
หก
อันนี้ก็ช่างคือกันเสียขาวๆนี่ไง
จางชั้นกอง
ชั้นของชั้นมวย
ผลงานเพิ่นก็มีอยู่ในใช้ไม้เพิ่นเบิ่งหนังเทื่อมีคนสนใจ
โมเมนต์นี่
หน่วยละแสนเนาะผลงาน
อยู่ไหนเลยไม่ใช่ไปเมียนใช่แหละ
ผลงานมาสิเป็นขายแท้บ่
อยากอยาก
ผู้หอยไว้ตรงไพ่ผม
อยากฮู้ว่าของมันหรือบ่มันก่อนเพิ่นเอาให้ไปก่อนเลยหน่วยหนึ่งเนาะ <laughs> เอาไปลองก่อนว่ามันมันบ่หรือบ่มัน
เออมันบ่มาก็อยู่ในอัน
อ่า <laughs>
ในบ่อจับพุ่นแหละบ่มีก็แม่นบ่มาน
ยันว่าคือ อืม ยันว่าคือซื้อหมักสมมันเด้อาชีพมึงก็ได้อาชีพมึงก็หวานจ่อยโลดเพิ่นมีอาชีพ
กับ ไปจับบ่มันมีก็แม่นมาน
<laughs> เออ
พายไปเบิดมือบ่มีหยังก็แม่นบ่มานแหละ
เออก็สิเฮ็ดแนวหาอยู่หากินคือเก่าอันนี้ก็ได้
นี่นี่
เฮ็ดตุ้มกุ้ง
รีวิวเพิ่นน่ะนี่นี่ก็ผลงานชื่อเพิ่นฉันหน่วยหนึง
ใส่เออเบิ่ง
นี่ก็ได้ชื่อแล้วเพิ่นได้นี่หน่วยหนึงเลย
อ่าของมันมักใหญ่ของหน่วยเท่านี้น่ะ
บราคาแพงนะร้อยเดียว
ขนาดผ่าศูนย์กลางประมาณยี่สิบเซนเด้อพี่น้อง
เช่าหาบ่ใช่
สามสิบคนนี้
สามสิบเซนพุ
ว้ายทั้งชูงนี่นะ
อ่าตัวเปรียบเทียบใส่กับคนนั่งกับใจเด้อพี่น้อง
เฮ็ดมากินตำหุ่ง
เออบ่เป็นหยังเพชรก็คือผ้าคือผ้า
ที่ผ้าอยู่
<laughs> อ่าทั้งกินทั้งเบิ่งกินตำบักหุ่งทั้งเงินทั้งนี่ก็ชานของ
คักมันเดียวเดียวดิ
เอาต่อ
บ่คักมันก้นมันเจาะ
เฮ็ดตุ้ม
ไปได้ก้นเป็นเปิ้น
อันนี้
นี่นะอันทีนี้มันแล่นขึ้นเด้อเอาลงหญ้ามันวิดแล้ว
อันนี้บ่แหลมๆนะเวลาเหยียบแล้วมาเสียบนะ
อืมอันนี้แล้ว
เออ
นี่นี่
เสียบเลย
ว้าย
เหยียบมันได้
เจ้าเหยียบนี่มัน ปุดขึ้นก็สอดปุดเลยนี่
อืมเคย
นี่นี่
เออนี่พอเคยเล่าอยู่ฟังอยู่เราอะร้านญาติกันเราอะ
เออ
เหยียบปากมันนี่แหละอัน
มันบ่ได้แม่นอันไม้คัดคัดตีนมันใดไม้อันไม้คัดก้นมันนั่น
ตัวนี้ <laughs>
เออไม่คัด
ตีนมันหล่นออก
เออไม่คัดก้นนี่แล้วเว้าน่ะ ไม่คัดก้นนี่แหละถือเพิ่นถือ
หลานก็สองคนบาดนี้นะ อยากลงลกกาน้ำพ่อน้ำแม่แล้ว
อืม อืม
หมอปะเฒ่าหลายเทื่อญาติกันหลายเบิ่งเบิ่งของนั่นเพราะว่าจับมากตีนทืบโลด
<laughs>
ไม่ไม่สั่งไพ่คัดก้นบาดนี้ไม่ใช่ว่าเอาชอด
เหยียบรีบเขาตีนเลย
ชอดปุดเลย
ซ้ำกันกับมัน
เอ้เนี่ยพี่น้องคนเราอยู่ฟังอันนี้เลยเหยียบตีนเพิ่นว่าไปเหยียบของ
อัน ซ้ำกันกับมันเสียบห้อยชีดหมดเลยเนาะ
แต่มันมีอัน ตีนมันคัดอยู่มันก็สิบ่ค้นขึ้นดอก
ตีนก็สิบ่อยู่
อ่า
มันก็เจริญหน่อยกันเนี่ยตีนมันนั่น
ไม่ไม่ช่างไพ่อัน
แล้วเจ้าถือ
ตากแดดตากฝนหลายปีแล้ว
เจ้าถือลงบนแห้งมันจะอยู่บ่ไหม้เพียงก็
<laughs> เอาเรื่องเหยียบของอันนี้เนาะเพิ่นว่า ตะกี้แต่ก่อน
จะมาป้อนนั่นตีอันป้อนไม้คัดมันลงปองพุ่นเอาครีมอันนี้ครีมขาแดงนี่ทื่นลงจึงออก
อ่า
บัดลงหง่องเลยลาวก็ได้
ว้าย มันสอดปูด
เป็นใบพัดบ่
เตรียมแล้ว เตรียมแล้วเหรอวะ
เยี่ยมแล้วเลย
อันนี้เตรียมแล้วอ่า
ยังแต่เอากระตากับกระเป๋า ใบหาซีแบบนี้
น้องชายน้องชายลานี่
ประโยชน์ได้เท่านั้นนะ จักประโยชน์ฉันได้จุดที่พิปากเล่า
เอออ่าพี่น้อง
บ่เบิดตำหลายโพด
ตำมากกองกุนพูนซ้ำกองเครื่องกันเรือทำนี่เนาะหลายคนกินกับบ่เบิดเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
มาหน้าฮ้อนท้องมัน
พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป แต่ต้นจนจบเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงสบายดี
ผู้สิเปลี่ยนเงินได้ก็เปลี่ยนเงินน้อย